สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เราอยู่กันในเกม Squish Squish Imposter นะครับ Squish สี่ห้าหก Imposter หรือเปล่าจำไม่ได้ อ่า ก็คือเป็นเกมฟรีทาง Play Store นะครับ เราไปเล่นกันเลย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโกโกวาโกชิคิปิซึบิดาโกโกวาโกชิคิมิซึมิดาโกโกวาโกชิคิมิซึมิดาโกโกวาโกชิคิมิซึมิดาโกโกวาโก ซื้อยาคูนาเนรุไป ซื้อหมูปิ้งห้าสิบบาทมือ เธอรู้ไหม ใครจะรู้ ฉันไม่เคยรัก ไม่เคยรู้ <laughs> เอ้ย ไม่อยากดูโฆษณา ไม่อยาก no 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 ไม่ดู ไม่ดูก็ต้องได้ดู อ่ะ เกมต่อไป อ๋อ มันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้ อ่ะ เล่นกันอีก ต่อ โอ้ย มาโกโกวาโกชิคิพิสุบิดา โอ้โห มีหมุนวงล้อด้วย เออ โกโกวาโกชิคิมิซึมิดา โกโกวาโกชิคิมิซึมิดา เออ ฉันไม่เคยรัก ไม่เคยรู้ว่าชีวิต มันดีเช่นไร เมื่อได้เจอคนข้างกัน เออ เมื่อได้เจอเธอเท่านั้น รักของเรา ใจอยู่จนวันตาย เลี่ย ไม่เอาอ่ะ อ่ะ เกมไหนจะเล่นได้อีก ก็ เอ้ย นี่ไง นี่ไง โอเค เราต้องโหนสลิง เกาะตรงนี้ โอเค โอ้ <laughs> เล่นง่ายๆ แค่นี้ ใครจะไปยาก เย่ ปิ้วปิ้วปิ้ว อ่ะ เอาอีก เล่นอีก เล่นอีก เอา อ๋อ เราต้องผ่าน The Flash ด้วยเหรอ มา หมุน เรารับ The Flash เย่เย่ปิ้วปิ้วปิ้วโคตรนินจา ไม่เอาอ่ะ โอเค มาเริ่มต่อกันอีก เราอย่าให้มันโดนใบพัดนะ ถ้าโดนใบพัดปุ๊บเราต้องตาย แล้วเชือกมันยาวพอด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย มั่วมากอะ วนมั่วมาก มั่วมากเลย ขาดแค่อันเดียวเอง เหรียญอะ แต่ไม่เป็นไร เราไม่ขี้โลภ อ่ะ ต่อ โอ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 ย ต้องเก็บให้ครบ อุ๊ย กลัวระเบิด ระเบิด ระเบิด อย่าให้โดนระเบิดเชียวนะ โอเค แล้วก็ปึ๊บ อืม ห้ามให้มันโดนระเบิดเชียวนะ ถ้าโดนปุ๊บเราเท่ากับตายเลยนะ หมุนติ้ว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  เย่เย่เย่ชนะได้อย่างง่ายดาย ไม่เอา ยังไงฉันก็ไม่เอา โอเค เอาอ๋อ มา ชื่อ เราไปหาคุณตำรวจได้ไหม อันนี้หมุนเยอะๆเลยแกล้งมันหน่อย หมุนเยอะๆ หมุนเยอะๆ แกล้งมัน แล้วก็จะหมุนหลายตลบดิ ไม่หรอกไม่เป็นไร หมุนหลายตลบไปเลย โอเค มา เอาตาย มันตายอ่ะ เนี่ย เนี่ย หมุนหลายตลบเนี่ย หมุนหลายตลบเลย นี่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 โอ้ย เพื่อนตายไปสองคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค รอดแค่นี้ ไม่เป็นไร เราก็ได้เพชรพอแล้ว เกมที่ผมอยากเล่นอีกก็คือเกมนี้เนี่ยปลดล็อกได้แล้วชักไกเยอร์ ชักไกเยอร์ โอเค ชักไกเยอร์ นี่คือเกมชักไกเยอร์ ชักไกเยอร์ ชัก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 ไกเยอร์ เริ่มกันเลยเอ้ย เออ ต้องให้มันอยู่ในขีดสีเขียว โอ้ย โอ้ย ไม่ทัน โอ้ย โอ้ย ยากนะเนี่ย ยาก ยาก โอ้ย เออ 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 โอ้ย โอ้ย เออ มันมองไม่ทัน มันเร็ว เออ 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 โอ้ย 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 ชึบ ชึบ โอ้ย โอ้ย ชึบ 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 เอ้ย ชึบ เย้ วัด วัด โฆษณาเหมือนพี่โบ๊ทเลย พี่ thanks for watching อะ อะเล่นอันนี้เหมือนเดิมก็ได้ ลูกน้อยร้องว้าว ลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พ่อไปเอามาจากที่ไหน ลูกน้อยดันถามเพราะดันส่ง ให้เออพ่อไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่ใด แต่พ่อไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไง ให้ใส่เลยกำลังฮิตกันเลย พ่อไปเอามาจากที่วัดแน่เลยอะ เฮ้ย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  เย่เย่เย่ เกมสั่นด้วยอะ อะ เอ้า ไม่ ไม่นะ ไม่ ไม่ยอมดูหรอกจ้ะ อย่างน้อยมันก็ต้องมีซื้อปิดโฆษณาบ้างสินะ หมุนระเบิดไม่ได้ เอ้ย ไอ้นี่เจอกับเพชรได้ด้วย มา The Flat The Flat เจอกับไอ้หนุ่มเพชรสองรอบ แล้วก็ตลบตลบโอ้ยเกมแหลก มา ปิ้ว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 เออเออระเบิด พี่ The Flat ไปด้วย พี่ The Flat ไม่มีโอ้ยหมุนกันหลายตลบ โอ้โห น่าสงสาร อย่างน้อยเพื่อนก็ตายไปคนหนึ่ง อะ มีโฆษณาเกม Lion King ด้วย เอา หมดเวลานี่คือเริ่มใหม่เลยเหรอ เฮ้ย ยากนะเนี่ย ยากยากยาก เอ้ยอย่า เออเออเออหมุนหมุนหมุนหลายตลบเลย เอ้ยเร็ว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 เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วเร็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 วเฮ้ยห้าสี่สามสองหนึ่ง โอ้ยหมดเวลาพอดี เย้ชนะชนะหมดเวลาพอดีเลย เหมือนกับพระเอกในเรื่องเลย ผมอยากเล่นโกโกวาอีกอะ่ะมันสนุกดี มา เอาเป็นเพลงแตงโม อยากหยุดวันเวลาให้ฉันและ เธอไม่ต้องเจอกันรำราอยู่กับฉันได้ไหมเพราะเธอนั้นคือของ ขวัญจากบนฟากฟ้าอ่อนวอนสูงสวรรค์ต้องมีสักวันอ่อนวอนยังโชคจะ โอ้ยร้องเพลงเพลินไปหน่อย ไม่ <laughs> ได้ดูขีดข้างบน อีกตาหนึ่ง มา โกโกวาโกชิ คิมิซึมิ โกโกวาโกชิคิมิซึมิดา โกโกวาโกชิคิมิซึมิดา คาโคเมคาโคเมคาโกโกนา คาโกโกนากาโนโกนิวะอิซึ อิซึอิซึเคยาลืโนวาเมโตคันยิซึโมกะ ตาเมโดซึเนตะอุชิโอโซเลตาและดึดึดึง โอเค ชักไกเยอร์มันต้องได้อีกนะชักไกเยอร์โอ้โห มีเลขซาตานด้วยหมายเลขซิกซิกซิก หมายเลขหกหก มันเยอะเกิน มา ชึบ คราวนี้ต้องเล่นให้ผ่านอือ อือ อือ ชึบ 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 ปึ๊บ โอ้ยต้องเล่นให้ผ่านเย้ <laughs> ชนะ อ่ะได้คาร์บอยไม่เอาอ่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรมารับชมครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย